เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าทุกคน ไปดูวิธีทำกันโลดจ้า ตำพริกกระเทียมจ้า ตำให้แหลกเลยเด้อจ้า ใส่หอมไปโลด หอมหัวจักหัวสองหัว ตำพอบุบๆ นะจ้า หอม บ่ต้องตำให้มันแหลก แล้วก็จะมีเนื้อไก่เด้อจ้า ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใส่บักพริกไปโลด ตามชอบ บ้านนี้กินเผ็ดเด้อจ้า จุดไฟจ้า ยังบ่ต้องใส่หยังเด้อจ้า รอให้มันเดือด คั่วให้มันได้ที่หรือว่าสุกไปเลยจ้า ใส่น้ำแค่นิดหน่อยพอ แล้วก็คั่วเด้อจ้าเด้อ เหยาะน้ำไปนิดนึงจ้า ใส่ไปโลด น้ำล้างครก คนหรือว่าคั่วไปจนกว่าน้ำจะแห้งหรือใกล้จะสุกนะจ้า ประมาณ 10 ถึง 20 นาที ไก่นี้เป็นไก่บ้าน เราต้องรวนนานๆ หน่อยเด้อจ้า คั่วไปโดนๆ น้ำแห้งนี่ก็จะใส่น้ำอีกเด้อจ้า ใส่น้ำอีกหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าก็จะมันสิเหนียวเกิน เป็นไก่บ้านเด้อจ้าเด้อ น้ำมันแห้งแล้ว ไก่มันเป็นไก่บ้านกลัวไม่สุก เติมน้ำไปโลดจ้า อีกเทื่อนึง คั่วให้น้ำแห้งเด้อจ้าเด้อ มันจะได้กินแบบแซ่บเนาะ มันจะบ่ได้ติดแข้ว <laughs> คนไปนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะ ให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็รอให้น้องเดือดจ้า แล้วเฮาก็สิเติมน้ำกัน ใกล้แล้วจ้า ใกล้จะสุกแล้ว รอแป๊บนึงเด้อ เติมน้ำสะอาดเด้อจ้า ไม่ต้องใส่เยอะ เอาใส่แต่พอดีพอดี กะว่าท่วม ท่วมน้ำ ท่วมเนื้อ ท่วมหน่อไม้จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ โอเค รอให้เดือด เดี๋ยวก็ได้กินแล้วจ้า เดือดได้ที่แล้วปรุงรสเลยนะจ้า ใส่ปลาแดก ปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าของเราเด้อจ้า ปรุงรสด้วยรสดี ปลาร้าบ่ต้องใส่เยอะเด้อจ้า ปลาร้าปลาแดกอะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มอะ มันสิเค็มอยู่แล้ว หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองของเรามันจะเค็มอยู่แล้วเด้อจ้า ผงนัวจ้า รสดี ผงนัว น้ำปลาร้า คนๆ จ้า แล้วก็ซีม ซีมแล้วได้ที่ ใส่ไปโลดเด้อจ้า ผักอีตู่ ผักอีตู่ แล้วก็ใบมะกรูดเด้อจ้าเด้อ เพื่อความหอม หอมมากค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน พี่น้อง แล้วแล้วเด้อจ้า แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดอง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ